แต่เก่ามันก็จะเข้าแค่บาดนี้เพิ่นรู้จักแล้วเพิ่นเบิ่ง
นั่น ยุงจังไดเนาะปุ่นตื่นเช้ามากับปุ่นแนวกินเตรียมไว้เรียบร้อยละ
เออรู้จักบาดนี้
อืม นี่ค่ะ
เฮ็ดอ่องป้อง
อามาปูมาทานข้าวค่ะ
เพิ่นทายอยู่แม่นบ่
ไปจ้าเอ็มกินเป็นเพื่อนกู
เออ
เออกิน
นะกินข้าว
เอาลุงเด้
เป็นเพื่อน
มันเช้าอยู่
ลุงแค่สิกินแต่เช้า
ลุงกินไม่ได้นะคะ เพราะยังเช้ากินไม่ได้
สวยๆปุ่น
ลุงกินเที่ยง สายสาย
จากเช้าจากเที่ยง
เออข้าวเช้าลุงนู่นเกือบบ่ายโมงนู่น
คือกันกับอีเบะ
อืม
ถ้าพ้อของหวานเรียบร้อยเลย
ย่ากะ
ไอ้น้องเอ็มทานเป็นเพื่อนปู่
ย่ากะรุ่นหมดเลย
โอ้ ได้เสื้อเชิ้ตงามแท้วะ
โอ้ยงามเหรอ
คุณนำ Channel ส่งมาให้ยังว่าความ
สิใส่ไปกกอกแล้วว่า
กาเขาได้น้ำบ่บัดนี้
อนุญาต
โอ้ พอดีเลยเนาะ
พอดีแล้ว
ลูกซ้ำนี้
มีอยู่
บาดนี้
ได้น้ำเนาะ
บ่บุบ่ได้ย่างไป
รู้จักพอดี
XL บ่
เบิ่ง
แม่นตัวก็บ่รุ่นนั้นมันสิใช้ได้
เมื่อวานไปสูบใส่ให้เลิก มันตกบ่แห้งฝนก็ได้
จบบ่แห้งก็พอดีแล้วกาบ่เหี่ยว
ไม่ก็ยังดีที่ได้ต้นกล้า เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปดูต้นกล้ามันแห้ง
อืม มา
ไปวานปุ๋ยไป
ก็ยัง
ได้เอ็ม
เนี่ย
อยู่ไส
เนี่ยต้นกล้าที่เนี่ย
สองคนบ่ ลุงเสือเด้อ
ไปวานปุ๋ยให้ลูกเสือ
ป้าเออแตน
เออเพราะว่า
เบิ่ง
มาสามา
เบิ่งคณะของเมืองลาวใหญ่เนาะมัน
เอาเอา กินก่อน
ก็อยากให้ต้นกล้ามันมีน้ำ
ของเขาปรุงบ่
หา
ไง
ยังเลยพวก
อืม
ปรุงบ่ยังได้ซ้ำ
หาค่อนมันต้องหารถแต่ว่าศึกษาใจเอ็มห่วยเราไปหามันมาเดินมาเลยเราพอดี
เราก็ใส่พริกแดงจริงคือ
พอดีเพชรเราคัดเอา
กินได้ โอเค
มันย่อยสลายเป็น
โอ
หน่อ้ไม้เก่าแล้วมั้ง
ปวดเลยอะจะลืมข้าวแอนนักมามองทำไมเอามามองทำไมแม่
ไม่ยกค่าตัวนี้มันตัดมาเลยใส่
นี่ดิทางเราเลย
มัน
อืมผักมาแล้ว
โอ้ไปหากางเกงใส่เลย
เรายอดมากอกนะจะใบนะ
เออ เก็บมาให้ใบมะกอกให้
ยอดยอดมันเลย
ยอดมันฝาดได้ละโพต้องเอาใบ
อ่าลีเอางามันน่ะ
เอาก็แก่โพด
ไว้กรอกมา
ใบเขียวๆอยู่
โอ้แก่เกินน่ะนะ
แก่เกิน เอายอดมัน
ไปใส่ต้ม
นั่นละพอดีกินแล้ว
เอาใบที่สองที่สามพุ่นฟาดบ่ยอดอ่อนมันน่ะฮะ
ได้นะ
บ่อืม
ถ้าใบอันนี้จะออกส้มๆฝาดๆ
มันมาเป็นหมากแล้วพากันเอาออกโอ้ย
บอกมันกรีด
เฮ็ดแต่งลงมาฝากนี่ให้มันย่นไปฝากมันเป็นห่มนะมันบังแดด
มันกรีดสถานที่ก็เลย
มันบังแดดอยู่เด้
เพราะแล้วผู้ปรับผู้เพื่อนหมดแล้วผู้ตั้งมาให้เอาออก
โอ
ผู้เพิ่น้เฮ็ดให้เอาออกเอาออกให้มันถือใจรถปลูกใหม่เอางาม
ยค่อยจะพิจารณาก่อนนะ พิจารณาก่อน แต่ของนั่นน่ะอันน่ะอันนั้นก็เอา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 ข่อยว่าโอ๊ยบ่ได้ดอกว่ะ
หือ
อันใด
เป็นดอกไม้เด้อ
เกรงใจผู้เพิ่นปลูก ต้นไม้เจ้านั่นแหล้วข้อยก็ยังเอารถไถอื้อๆๆๆออกห่างมาตะกี้มันมาเอ็นมาพี่ได้มันทับทาง
เพราะว่ามัน ดอกมันงามเลยดอกเหลือง
อ่ะป้า
อยู่เด้
รถไถมันอันนั้น
ข้อยแหล้วใบมีดดันดันออกไปจังซั่นเทรนเนอร์นี่
โอ้ เสื้อหมอห้อมนะป้า
บ่ครับ
พอดันมาแล้วมันรถเที่ยวตีโค้งได้
อยากใส่มานาน
เอ
นะ
สีมันสดดี
้ยมื้อนี้คือใส่แต่งตัวงามแท้บาดนี้
สีมันสดดีวะ
อยาก
เอ้ามันน่ะยืนสูงทำไมนี่พี่มาพี่
สิไปทางใดบาดนี้
ธรรมดา
มาพี่
อ้าวก็เปิดประตูออกมาที่ออกใช่ฉันอ่ะ
เอามาไปยืนเทินเลยอยู่หมองนั้น
กินข้าวบาดนี้
มาแล้ว
อย่าว่าเด้อแต่เช้าอีก
อ่าถึงเก้าจนจะเข้าสองโมง
โอ้ยกินข้าวกัน
เจ็ด
เอ้า
นาฬิกาสิบห้านาที
กล่องปลาไทยบ่น่ะ
ได้อยู่
บ่
ฮะ
ถุงยังคือไปกิน
นี่เด้สิขึ้นทายเขาไปกินปรุงหยัง
ถุงยังก็คือไว้น้ำใหม่
โอ้โหโหบอกพริกมันมันกดมา
โพว่าน่ะ
โอ้มกหน่อไม้
ไอแอนถาม
บ่ นี่มีบ่อยโพบอก
อืมให้มั่งอยู่
เอาข้ามเฮือน
มาลุง
แล้วเราเรา
บ่
เสือมา
เราหามเงินให้มั่งอยู่ยังให้ไว้โดนไป
เออเดี๋ยวสิได้เอาออกอยู่
ยังให้เขา
แล้ว
มันปูนเบิดแล้ว
ไปขายเบิดอยู่จังสิเอาออก
มามามา
เอาเอาเอาให้
ดำนาแล้วเสีย
ฮะ
แม่หมอโนไปขายแม่หมอโนไปอยู่ยังเอาเอาเขาไปขายแล้ว
สิขายขับรถจังเสียเอาออก สร้างว่าเถอะบาง
ขายบ่ได้นั่นดิ
เด้
ล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ามันข้าวเหนียวได้มันบอก
เจาะ
มีแต่ข้าวเหนียว
ขาย
อืม
ขายให้เขานี่ล่ะกินกันก็ได้สิขายให้ไผขายลงสีได้โลจักบาท
ขาย ก็ขายให้ผู้ลงให้ผู้เฮ็ดเวียกแล้ว
โลจักบาท
อาหน่อไม้เฮ็ดหยัง
โอ้เห็นในบอกคือมีเราใหม่
มาในเมื่อโดนบางกกอก
โอ้ยหมกหน่อไม้แต่มือพุ่น
ว่า มาเอาหม่อง
เอาไปกินสิ
รถจักรยานไว้บ่เฮ็ดออฟฟิศอันผู้ขายของ
คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ
โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ่
ติดข้างกำแพงนี่แหละ
ด้วยนะคะช่องแอนแฟมิลี่
อันนั้นก็จะ
ก็ไม้พะยุงเด้
กกอกด้วยนะคะ
จังหวะว่ามันเอาหม่อง
นะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคะ
เฮ็ดอันไว้รถจักรยานบ่เฮ็ดอัน
สิบแปดนาที
ออฟฟิศขายหรือว่าจังก็สีมันจังยืนออกมาได้ผู้เบิ่งแน่
โอ
ข้างหน้านี่แหล้วข้าง้หน้าพี่
พระเอกมาแล้ว
ข้างหน้าพี่
หืม
พระเอกมาแล้ว
โอ้ยแค่ขี้ตายออกมาล่างหน้าแล้วบ่อีพอ
นี่ไปที่จางมันอยู่ดอก
ก็เอาคลิปหลายคลิปแบบนี้จะได้มันนอนตื่นสวยตาย
เอาจะไปที่จางมันอยู่ดอกกันว่าเสือมันหัน
ฝน ฝนตกวะเนาะบรรยากาศมันได้
โอ้ยมือเกี่ยวก็ดอกฝนตกลูกเช้าหน้าฝนตกถือฝนมันแรงเย็นแรงคืน
เอ อบรรยากาศมันได้มันนี่
บ่เคยมีดอกตื่นในตีห้าตีสี่ตีห้าบ่มีเพิ่นนี่นะ
ไปจิมมี่ต้องคิมจะตีห่า
จิกหมอน
ตี
มัน
เต็ม
สองครึ่งมื้อคืนลุกมาปวดท้อง
ตีห่า
ญี่ปุ่นคือเดียวเฮาลอยลายลอยลายออกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเพิ่นจิกตีน
เข้าห้องน้ำมันนอนบ่หลับเลยบัด ฝนก็แจ้แจ้มาพลิกไปพลิก
มาขากล่อง
บ่ได้คือว่าโจร
มา
ขากล่องที่ขานะมา
ขึ้นบ้านได้เลยนะ
พลิกไปพลิกมามาเบิ่งอ้าวตีห้าไปฮอดตีห้าลูกมาหนึ่งเขาไปบาตร
มาหนูมา
มาม่าเจบ่
ค่ะลุงมาม่าเจ มันเป็นกล่องเด็
รู้จักแล้วคนสุรินทร์คือกันไอ้ต้นซูเปอร์ต้นเขาก็ถามกันเมื่อวานเนี่ยเป็นเบาหวานเหรออยู่โรงพยาบาลหมด
บาต้นบาต้น
อืม
โอ้เบาต้น
อืมเบาต้นนะล่ะอยู่
บาต้นสตูดิโอ
โบโบโบต้นเบาโบเป็น
สุรินทร์ น้ำต่างเป็นเอาแหวนต่างมาตอน
เบาได้นิดหน่อยเพราะว่าเขา
นี่แหละ
ฮะ
อยู่แถวๆนิ่ง
มุมนี่แหละ
เออ
ลาบหมู
นั่งเลยนั่งเลย
ๆมันตัวลิงก็กินแถวเขาบอก
คักอยู่ลาบหมู
บ่าวต้นสตูดิโอ
อืม
ออกแล้วออกแล้วแต่อยู่บ้านแล้ว
ออกจากซูเปอร์แล้วบ่
บ่ออกจากโรงบาล
บ่ออกจากโรงพยาบาลคราวนั้นมีแต่มาแรกๆว่า
นี่มันแซ่บ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมา
แข้งบ่
อืม
เอาไปมามีรถเก๋งรถตื่นมาจอดรถลงโอ้ได้รถ
ใบไหนมาว่านแต่
ฮะ
เก๋งตัวรวยกับตัวนี้มา
ใบยังก็
ว่ากันเลย
ใบ
เอาเถอะเรื่องกันยังไง
ไปติดต่อที่ไปรษณีย์เด้อ
เมื่อเช้าเขายังว่าเห็นกันอยู่
หมู่ว่านนี่เพิ่นให้เท่าสกลจะออกสตาร์ทรถออกไป
เมื่อวานนี่สตาร์ทรถกันอยู่
มันจะหน่อยใหญ่เหรอ
ฮะ โดน
น้อยน้อยจนใหญ่
บอกไม่ปะนะ
โดน
ตามภาษาตัวเองเนาะ
โดน
กินข้าวจะหน่อยจนใหญ่เป็นได้บ้าง
ปากบ่ออก
คือจางงานลุงเสือกับป้อนข้าวแต่หน่อยจนใหญ่แล้วก็กินอีกอยู่เช้าเดียวนี้
สร้างว่าแท้
น่าน่าปู
ตอบแม่นขนาดเลยบ่
ตอบนักหนาเลยจุดเลยไปบ่เป็น
ลากล้อเลย
ลากรอ
บ่น่าถามเลยเนี่ย
อีสานมาลากล้อ
นุกับอีฟ้า
อืมโทษบักแข้ง
เบี่ยงตีกัน
นี่ละอันนี้ภาคอีสานเขาว่ามาแข้ง
อืม
ภาษาไทยเด้อ
เวลาไทยคนไทยว่ามะเขือมะเขือพวง
เกลือพวง
อืม
ไปภาคใต้เพิ่นว่าลูกแว้งมาโอ้
อื ม
ว่าหลายอะไรแนวน่ะเนาะลูกแว้ง
บ่คือกันเนาะ
อืม
บ่แม่นอันนั้นบ่
บอกนึกว่านึกว่าปูเสือขาวบนพวกยังเด็ดเป็นหน่วยอ่ะ
เขาบอกกัน เขาบอกกันไปว่าไปหยังบ่ไปอยู่หลังสวนเขาน่ะไปมันไหมแบบคนอีสาน
อืม ปูเที่ยวหลังสวน เอ้ามึงเข้าไปไอ้มึงเข้าไป
เขาง่ายหลังสวนนะไปอยู่
มึงเข้าไปเที่ยวเข้าไปหลังสวนบัตรพลหนึ่ง
ก็ไม่เห็น
ไปเก็บกาแฟ
หึ
ชุมพรบ่
โอ้จะว่าจะมาติดอยู่มองอะไร
เออขึ้นหลังหลังสวนก็ขึ้นชุมพรเบิ่นล่ะ
มองไอ้ ทานตายายนะมองตุ้มดอกบัวน่ะต้องติด
หากกายชุมพร เขาง่ายหลังสวน
ใต้บ่
ใช่แล้วนะเก็บลูกยาหมูมากินที่แล้วพม่าบอกอ้าวไม่หยังลูกยาหมูเจ้าของงงเลย.